นี่ กำลัง ตักเลยค่ะ อันนี้ก็ เราก็วิ่งตามน้ำหนักนะคะ วิ่งตามน้ำหนักนะคะ ก็กำลังตักขึ้นอยู่ แม่กับลูก แล้วก็ไปส่งลูกค้า ใครสนใจก็ เรียกใช้บริการได้นะคะ เอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบวัตถุไปไวนะคะ โอ้ยค่อยๆทีค่อยๆที เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไป
รถใหม่รถใหม่เทอย่างนี้แหละ
<laughs>
แต่รถเก่านี่
ใช่ไหม <laughs> รถใหม่รถใหม่ใช่ไหม <laughs> นี่ก็ แต่ทรายสวยจริงๆค่ะทรายสวยจริงๆ เนี่ยเยอะมากบริเวณนะคะ ก็ดูดขึ้นมาเสร็จนะคะ ตากเสร็จก็เดี๋ยวทอยไปนู่นค่ะทอยไปไว้ที่ตรง อันนี้แค่บริเวณด้านข้างนะ ก็ถือว่าสวย ทรายเขาสวยมาก เดี๋ยวพอแห้งแล้วก็จะขาวสวย
ร้อนจังวะ
ถ้าแบบว่าจะใช้เยอะๆนะคะทำ อย่างเราไปซื้ออ่ะตามร้านอ่ะ ก็ขายเป็นคิวอย่างเงี้ยค่ะ คิว ก็หลายตังค์อยู่เนาะ แต่ถ้าแบบเราไม่ซีเรียสอย่างเงี้ยเราซื้อแบบนี้ไปใช่ไหมคะแบบนี้ไปแล้วก็ อย่างเรามีโครงการทำอะไรต่ออย่างเงี้ยมันก็สามารถเก็บไว้ทำได้อีกหลายอย่างนะคะ หินทรายของพวกนี้นะคะ ใช้ได้อีก ดูลูกพี่ลูกน้องเนี่ย ตั้งแต่เช้าด้วยเลยนะ เมื่อคืนเอารถมาถึงปุ๊บไม่หลับไม่นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งยังกับเด็กน้อยได้ของใหม่
โอ้อย่างนั้นเลยวะเจ๊
รู้ว่าหน้าเหมือนกันมากเลยนะ พอเสร็จเช้ามาต่ออีก
เออ
ไม่รู้อะไรติ๊ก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  ไม่รู้ไปปาดขวดอะไรปิดรูตรงไหนอีกก็ไม่รู้ โอ้ย
ตังค์ทั้งหมดเอาไปซื้อรถพ่วงหมดแล้วครับไม่มีตังค์รถซื้อรองเท้า
สุด ไม่มีเกิบไม่มีเกิบ
จำนำยันเกิด
แขกผู้มีเกิบโอ้ไม่ใช่แขกผู้ไม่มีเกิบอันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมทักบอกเสียแบงค์ก็ได้
โอ้สองคนลูกพี่ลูกน้องเขา
พี่เอารองเท้าไปจำนำร้านไหน
โอ้ยอยู่หน้ารถลืมใส่
ลืมเอาไปจำนำนึกว่า
นี่ก็
ค่ารถ
เดี๋ยวเราจะไป
ไม่พอ
โอ้ มันก็ผสมผสานกันนั่นแหละ ดึงนู่นดึงนี่ดึงหน้าดึงหลัง
เราจะไปส่ง ลูกค้าก่อนนะคะ
อย่างว่าแหละเรา มันหลายอย่างบอกไม่ถูก
ดึงบนดึงล่างด้วยไหม
ดึงบนดึงล่าง
ข้างล่างมีให้ถอนอยู่บ่
ตรงกลาง จนหมดแล้วเนี่ย หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย
หมวยยังไม่เหลือ
ไปยัง
ไป
ไปเสร็จ
เดี๋ยวเรากลับแล้ว
ปลอดภัยครับสวัสดีครับ
เจอกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทีทุกท่านนะครับที่ กดติดตามหรือว่าให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ
ฝากเรากลับแล้วค่ะ
ไม่คิดเลยนะว่า
เจอกัน นี่ก็เดินทางไปต่อนะคะ เราก็ กลับ ขึ้นรถเดินทางต่อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวหาอะไรมาลอง
ใส่เหล็กลงไง
เออมันโดนเหล็กตรงนั้นเนาะ
แมน
เออใช่ สวัสดีค่ะ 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 นี่ก็อุ้ยเจอใครนะเราเจอเสียตีด้วย นี่ก็ มาเอาทรายนะคะมาเอาทราย ทรายค่ะขนทรายค่ะ เดี๋ยวเรา อ้าว ก็กำลังจะตักทรายนะคะเนี่ยทรายที่นี่สวยมากเลยนะคะ ทรายสวยมาก ก็ เนี่ยนี่คือ ทรายนะคะเดี๋ยวเราให้ไปดู จบยัง
เราไป
อ๋อ เดี๋ยวเราให้ดู
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็ มา ทรายนะคะขนทรายทรายคือเป็นเที่ยวแรกนะคะของงานแต่เป็นเที่ยวแรกของเป็นเที่ยวที่สองนะคะของงานนะคะเพราะว่าเที่ยวแรกเราส่งหินนะคะอันนี้เราส่งทรายนะคะ
รอบแรก เราล้มไหม รอบแรกเราล้มไหม ก็ล้มอ่ะพูดง่ายๆล้ม บางครั้งจนแบบ ซ้ำเติมอ่ะพูดง่ายๆ
ช่างเอี่ยวบ่นอะไรอ่ะ
มีคนซ้ำเติมเรา พูดว่าเราไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ ว่ารถคันเก่าอยู่ไหนคันเก่าก็คือผมได้ขายไปแล้ว ถ้าเก็บไว้มันก็จะเป็นปากของคน อยู่แถวๆนู้นแหละ คนนั้นแหละไม่เอ่ยชื่อดีกว่า เขาก็จะพูดว่า
ขายไม่ได้ตังค์เด้
อะ
พูดให้จบด้วยขายไม่ได้ตังค์
ก็ใช่ไงขายแล้วก็ไม่ได้ตังค์ด้วยโดนเขาโกงด้วย
คนอื่นเขาเข้าใจว่าขายแล้วได้เงินนะ
ใช่
รถคันเก่านั่นนะ
รถคันเก่าขายไปให้เจ้าของเขาคืนแล้วเราไม่ได้เงิน
ขายแต่ไม่ได้เงินนะคะ
ได้เงินอยู่
ได้ 80,000คุยกันไว้300,000ได้เงิน
ได้ 80,000
80,000
แล้วก็
อีก 220,000 คือไม่ได้
หนี้สินเราก็
ก็รับผิดชอบ
ตอนนี้ก็คือเรามีรถแล้วเราก็
ไอ้คันเดิมนี่คือจบทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใช่หนี้สินที่เราได้พูดไว้ เราต้องจ่ายหมดแน่นอน เพราะว่าเรา
แต่แค่ขอเวลา
แต่เราขอเวลาหน่อยเพราะว่า
ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ออกมา เราก็จะเอาอะไรไปต่อยอดหาเงินอ่ะ
ไม่มี ใช่เราไม่มีอะไรหาเงินไง
ถูก
จะให้เรามา
มีแต่จะเอาจะเอาจะเอาให้ใช้หนี้อย่างเดียวใช้หนี้อย่างเดียว
ถ่ายคอนเทนต์ อย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราก็ต้องหา
เราก็ต้อง
ตัวนี้
ตอนนี้มันมีคลิปออกมาเหมือนไปทวงเรา แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเราก็ต้องตั้งหลักใหม่ในเมื่อต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ ไม่ใช่เงินเขาฝ่ายเดียว มันก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย เราไม่มีใครรู้หรอกว่า เขาเป็นแบบไหนมาก่อน
วันนี้เอาไปลงไหนเจ๊
ไปลง บ้านหมู่บ้านสิทธิพัทยา บ้านตะกุย
อ๋อ ใช่ของเศรษฐีไหม
ไม่ใช่ของเศรษฐีอันนี้เป็นของคนในหมู่บ้านนั้นใช่
แต่ว่าผมก็ของบ้าน
เพราะว่างานเนี้ยพี่เอื้องเป็นคนให้มา
ครับ
สองงานนี้ เขากำลังจะสร้างบ้านสร้างกำแพงพอดีเขาก็เลยให้งานมา เป็นงานประเดิมรถพอดีเลย หินทรายอย่างละพ่วง
หินทรายอย่างละพวก
ใช่
สุดยอดเลยครับ
กำลังตัก เอว่าจะทำคลิป
มันร้อน
ใช่แต่เอว่าจะทำคลิป เอทำแล้วเมื่อวานนิดนึงตอนเอขนหิน เอพูดนิดนึง เอก็บอกว่า เอก็พูดในคลิปไปว่า เดี๋ยวมันมีอีกเยอะที่สาวเอจะพูดคือ เราก็เลยบอกว่ามันมีแบบคนที่พูดว่านะ ถ้าช่างเอี่ยวพูดมากไป ก็ว่า ช่างเอี่ยวผู้ชายไม่ดีอันนี้เดี๋ยวชาวเอพูดเองเอก็เลยว่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวสาวเอพูดเอง มันผิดด้วยกันทั้งหมดแหละเอว่าอย่างเงี้ย มันผิดด้วยกันทุกฝ่ายแหละ แต่ว่า
แต่ว่าถ้า
แล้วความเห็นแก่ตัวมันก็มีกันด้วยกันทุกคนแหละอยู่ที่ใครจะมีมากมีน้อยเอพูดอย่างนี้แหละ
ไม่พูดเลยถ้าไม่พูดเลยก็ไม่ได้
ใช่มันเหมือนเขามองแค่ว่าช่างเอี่ยวมีเงิน แล้วก็ทิ้งเมียไปเอาเมียใหม่อย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะเป็นคนที่โดนตลอดเอก็เลยแบบเอเก็บไว้เลยเอบอกว่าเอรอวันนั้นออกมาปุ๊บเอจะพูด เอว่าเงี้ยเอจะพูด ให้คนเขาเข้าใจเรามากขึ้น แล้วเราเอพูดว่าเมื่อคืนเราบอกว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าช่างเอี่ยวเจออะไรมาบ้างเหมือนแบบอย่างเรารู้จักครั้งแรกเอก็พูดในคลิปแล้วแหละว่าเรารู้จักเอก็ถ่ายรูปอย่างนี้แหละถ่ายคลิปเอก็พูดเรารู้จักครั้งแรกใช่เราไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะแต่ว่าจากที่เราสัมผัสที่เอสัมผัส ไปหาเพื่อนไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้องช่างเอี่ยวเขาพูดเป็นปากเดียวกันหมดเอพูดอย่างนี้มันก็เลยแบบอ๋อเออะไรประมาณนั้นน่ะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปช่องเก เมื่อกี้เอถ่ายช่องเก
เดี๋ยวมันจะ